จากผู้ประกอบการที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามาดูอีกหนึ่งผู้ประกอบการนะคะ ในส่วนของรถโดยสารรับจ้างระหว่างอำเภอรอบนอกของตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะก็บอกว่าประชาชนเนี่ยเดินทางน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แต่ถ้าเจ้าตัวไม่ได้เดินทางก็ยังคงมีการฝากสิ่งของกลับบ้าน แต่ไม่มีผู้โดยสารเลยทำให้รายได้ลดน้อยลงค่ะ รถโดยสารรับจ้างที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารระหว่างอำเภอรอบนอกนะคะ เข้ามายังตัวเมืองเชียงใหม่ หลังจากการประกาศให้อำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นพื้นที่สีแดง ที่มีจำนวนผู้ป่วยโควิดสูงค่ะทำให้รถโดยสารจากต่างอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นที่จอมทองแม่แตงหรือว่าที่ฝางที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารเข้ามายังตัวเมืองเชียงใหม่ มีจำนวนผู้โดยสารเนี่ยลดลงนะคะ ก็ส่งผลให้รายได้ลดลงไปอย่างมาก แต่คนขับเองก็บอกว่าแต่ก็ยังจำเป็นจะต้องวิ่งรถตามปกติค่ะ โดยต้องระวังตัวเองสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและหมั่นล้างมืออยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ
ซึ่งรถรับจ้างส่วนใหญ่นะครับก็มีการปรับตัวครับหันมาให้บริการรับส่งสินค้าแทนที่ชาวบ้านได้สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับหรือว่าทางโทรศัพท์จากร้านค้า ก็จะนำมาฝากที่รถรับจ้างไปส่งให้แทนไปรษณีย์ครับแล้วก็จะนำสินค้าที่ชาวบ้านฝากส่งไปให้ที่บ้านในต่างอำเภอเลี่ยงการนั่งรถมาซื้อสินค้าเองนะครับขณะที่คนขับก็ไม่ได้บอกนะครับว่าป้องกันตนเองทุกอย่างทั้งสวมหน้ากากอนามัยไม่ให้ผู้โดยสารนั่งหน้ามีการปิดกระจกรับแต่เงินค่าโดยสารและล้างมือตลอดด้วยนะครับ
ค่ะ